อ๋อสวัสดีครับ ทักทายกันบรรยากาศย่ำเช้าๆพี่น้องอยู่บนเขา พอกันเสาร์วันที่สิบเก้า มกราคมปีหกหกพี่น้อง ปีนป่ายสูงชันน้ำกันอีกพี่น้องมื้อนี้สวัสดีทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ มารวมรุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ตามหาเห็ดบดเห็ดลมสิได้สิมานบ่พี่น้องทางขึ้นเขา กับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาตามหาเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนพี่น้อง มาหลุดน้ำกัน
เป็นตะหมานอยู่มึงไง
อุ้ยดอกงามเนาะ
เออคันในรุ่นนี้งามแน่นี่
อืม เอาเขาทาเด้อพี่น้องมานี่นั่น
ขอนแหลกแหกหมาน
ดอกบ่แหงเนาะ
แมน น้ำหมอกลงหลายได้มันคือ
อืม ดอกงามแหง
โอ้คันรุ่นนี้ก็งามแล้วเนาะ
อืม
เม็ดแกง
แต่บ่โอบคอนกระสร้างทอพี่น้องว่าแต่ได้เก็บเรื่อยๆ
แมนอยู่
ก็มีสิทธิ์หมานอยู่ มันเป็นเห็ดดอกใหญ่กว่ามือ
มือเขามา
อืมเมื่อก่อนนี่ นี่เบื้องเงาค้อนใหญ่นี่ เครือมี ถ้าเป็นหนาหนาวเกิดหลายเด้อพี่น้องนี่ลองร้อยเขาเจ้าเก็บ ดอกงามเด้อมื้อนี้พี่น้องนะ
แมน
เอาที่เป็นเห็ดได้เร็วมื้อนี้
<laughs>
ที่เห็นไว้ถ้าเหลือได้เร็วเด้
แมนอยู่อันนี้
หาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เหลือเบิดทุกขอนเนาะ
อืม
มามาจ้าลูกน้ำยายเกดนะจ้า
เห็ดดอกงามเด้อพี่น้องมื้อนี้
งามนี่
อืมตามกิ่งตามงานหน่อยที่เห็นจีไว้มือ
ก่อน
อืมมือก่อนนี่พี่น้อง
แต่ขันมาเมื่อวานบ่เห็นนี่
เมื่อวานบ่ทันใหญ่แห้ง
พอมาเมื่อนั้นมันหล่นนี่เนาะนี่หน่อยๆนะ
อืม มาแต่หมอสิแห้งไปเรื่อยเนาะ
แมน
หมอแห้งพี่น้องใหญ่อยู่แล้วก็ดอกงามพร้อม
เอ๊ะ
เอาแต่กับที่มีทั้งเห็ดซุปเห็ดแกงนะพี่น้องปนกันมื้อนี้
ตัวนี้ซุป
อืมตัวนี้ซุป
ปลายขาว
ปลายขาวค่อยไปขัดแยกเอา อืมแตกไหมเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้หยิบบ่ได้เลย
พี่ลงไปพี่ เห็นไหวยังเบิดตัวนี้
ย่างเบิดยังวะ
ดอกงามซ้ำพี่น้องดอกงามซ้ำมึงเนี่ย
โอ้ยพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
ว่าสิบ่ลบมาเบิ่งเนาะ
อืม
คือตัวสิบ่ยั่ง
อ๋อคือสิบ่ผิดหวังดอกพี่น้องมื้อนี้ถ้ายังเบิดทุกขอนที่เห็นไหว
แมนพี่เอาพี่ก่อน
พี่แม่นเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงกัน
อ๋อ
พี่
เป็นเห็ดดอกงามซ้ำพี่น้องมื้อนี้
อืม พี่อีก
อ๋อเอาเลย
กล่องมันทำอะไร
เออของไปนำบ่ได้ พี่ของที่ขึ้นเทิง
โอ้ ย
ออกห่างๆแต่ว่าถ้าได้เก็บเรื่อยก็สิหมานอยู่ดอกพี่น้องนั่น
แมนกระดอกไงก้อนมือนั่นเนาะ
อืมที่เป็นเห็ดดอกใหญ่ เอา
โอ้ย
แมนเบิดละพี่น้องพี่
ย่างเบิดเด้อมือนั้นจงไว้
ยังเบิด ส่วนเมื่อวานนี่หาห้อยกาบพี่น้องคอมเมนต์มาท่านได้ตอบเด้อพี่น้อง ปล่อยคลิปแล้วก็พักกันเดินทางขึ้นเขา มาตามเห็ดบดเห็ดลม
ใครอยู่บ่ผิดหวังเนาะ
อืมยังดีอยู่บ่ผิดหวัง ยังพอได้อยู่พี่น้องพี่
เต็มเลยยังวะ
อืม ที่เห็นไว้ยังเบิดพี่น้องเลย
อืม
ดอกงามตามปุ่น
เฮ็ดแกงเด้อจ้ะ
เห็ดแกงซ้ำ ก็สิมีปลาปนกันละพี่น้อง
ทั้งแกงทั้งซุป
เห็ดแกงเห็ดสุก
โอ้คันได้เก็บจังสิก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
อืม เป็นเห็ด นอกฤดูกาล ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แม่นเบิดเด้อนี่
อืมแมน เอาซะปุ่น ข้างหลังยายเกดกับแมนพี่น้องปุ่น ขอนสีเกเด้ปุ่นยังบ่ขอนแถวนี่
โอ้ยังยังบ่งามงาม
ยังงามเลยบ่
โอ้ดอกซ้ำหูนี่
เอาหมันเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่ ผิดหวังล่ะ บ่เสียแรงเดินทางเนาะ
นี่ที่เราเป็นค่ายปาบมัน
โอ้ยอย่างงามตัวนั้น
เออผุ่นเป็นยอมเป็นยอมเลย้โอ้
โอ เป็นเห็ดแกงดอกงามๆเลยพี่น้องบาดนี้
ย ผิดหวังผิดหวังเลยเอ้ย
เมื่อนั้นมันจีหน่อยโพดเนาะ
แมน
นี่ล่ะพอดีพี่น้องบาดนี้ ดอกเริ่มเต็มทีถ้าเป็นมืออื่นก็สิเป็นเห็ดปลายขาวบาดนี้
แม่นจ้ะตอนนี้เฮ็ดแกง
อืมตอนนี้เป็นเห็ดแกง
นั่น อุ้ยงามเนาะ
ดอกงามว่าแต่สีแหงไปเลยบ่แม่นพี่น้อง
นี่แม่นเบิดสิ
พูดขอท่าอยู่ขอท่าอยู่ เอาเป็นเห็ดปลายเดือนมกราคมเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเก้าละ
นี่
มาถ้ามันได้เก็บสิโดนอย่างนั้นเนาะแป๊บเดียวเครื่องกระตาเลยพี่น้องนั่น พูดทั้งพูดอีก
เฮ็ดดอกงาม
พูดมีแต่ดอกงามๆบาดนี้ ลุย
โอ้ขันยังเบิดถูกขอนไข่อยู่เนาะ
ยังเบิดทุกก้อนนี่ได้เอาโลดมื้อนี้
ตัวเมื่อคำบ่เนาะ
อืม กลับไปปล่อยคลิปให้พี่น้องเบิ่งคำๆเอา
อืมนอนหลงตื่น
<laughs> พากันเมื่อยเด้เมื่อวานนี่
เออ
วานพากันหาหอยกาบกับเมื่อยเติบพี่น้อง หาหอยบ่เมื่อยไปในดอกเดินทางมาล่ะ เดินทางโดยความรีบเร่งนำอย่ามันเมิดล่ะพี่น้อง
เบิดแล้วไป ต่อ
เบิดเนาะ
เอ
เบิ่งค้อนต่อหนายังเบิดแถวนี้เนาะ
อย่างเบิดยังวะ ยึดมาก่อนดอกหนึ่งสองดอกก็ได้ตื่นกัน
อาจสิบ่โอบค้อนคือหนาหนาวเด้อพี่น้อง
นี่
มันเป็นเห็ดโดนน้ำฝนก็เลยเกิด
ไงงามแห้ง
โอ้มีแต่ดอกงามๆ เอาเก็บทีละยอมสองยอมเดียวกับมันเอง เอาดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ ย เขาทาอยู่ตัวทางขางมีเบิดได้อพญเดียม
ใส่
พี่ขางเออ
ข้างหลังบ่ เอาเขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่ หลุดน้ำกันเด้อพี่น้องสิได้สิมันซ้ำใดเมื่อนี้
หมานอยู่ดอกพี่
อืม
นี่แต่เห็ดพี่
ของไปน้ำบ่ได้ งุ่มเอาโหลด
<laughs> งุมมาเลย
<laughs> คักบ่ โอ้ยยายเกดว่าเต็มค้อนเลยพี่น้อง
จงไว้มื้อนั้นนั่งเบิดตะปุ่นกับแม่นพี่กับแม่น
ปุ้ย ยางงามตัวนั้น
งามแล้วเนาะ
เอาบ่ผิดหวังพี่น้องบ่ผิดหวังมือนี่เขาท่าแล้ว
เฮ็ด
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้
เอาเก็บบัดนี้ยายเกด
ย คนบ่ขึ้น
เอาเดินทางมือนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง เห็นไหวบ่มีไผเอาเนาะ
แม่น
ยังเบิดเลยพี่น้องพุ่น
นั่นนั่นเขาไปปลายนั่น
แบบงามเลยแบบงามเลย
มื้อนั้นมันกำลังเป็นหัวไม่ขีดเนาะจงไว้นั่น
รวมเดินทางนำกันสามสี่คนคือเก่าล่ะพี่น้องกับน้องนุ่งที่เคยรวมเดินทาง
ทีมงาน
ฮะ
<laughs> ทีมงานมานำกันตลอด
ทีมงานประจำ ทีมงานมันเฮ็ดพี่น้องทีมนี้
<laughs>
ขึ้นเขานี่บ่ผิดหวังจักเถื่อมันต้ลอด
อุ ย มาจงไว้ย่างเบิดแล้วนี่กันแนวนี่เนาะ
แกงห่อนๆเด้น้อยยายเกด
ฮะ
แกงห่อนๆสดเนาะ
เบ้ย
แกงห่อนๆสุกเรียบร้อยยกหม้อนี้จากหมู่ เขาท่าอยู่ได้นี่
<laughs> แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเลย
เฮ้ย
ปุ้ยพี่น้อง
ดอกนาดีเนาะยายเกด
หนาหนา
เอา
มื้อนั้นยังว่าจีมันนั่นบุ้ยอุปุอยู่
อืม โอ้เขาท่าแล้วพี่น้องเขาท่าแล้ว รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องที่เต็มสองกระตาคือมือนั่นบ่คาดว่าบ่อยู่ดอกพี่น้องเต็มอยู่ดอกข้างนี้มีปลาปลายแต่ว่าดอกงามอยู่
เต็ม นี่แหละ จีนบ่หลายมือเขาพอที่แหลก
อืม แต่เก็บยากเนาะเฮ็ดหนานี่
แม่น
มันอยากเหนียวเด้อพี่น้องขามัน
นะคนได้กระสูนะว่าแต่ได้เก็บ
อืม
ว่าแต่ได้เก็บเหลือย
อืม
โอ้โห
เป็นเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนเห็ดป่าธรรมชาติล่ะพี่น้องเกิดตามขอนใหม่ในป่า
งามแม่
ขอนนั่นเกิดไข่อยู่เนาะ ขอนนั่นอยู่หัน เกิดตามงานหน่อยๆพี่น้องมีแต่ดอกงาม
อ๋อ บ้ายังเบิดใครอยู่เนาะพะเยเดียว
ๆย่างเบิดคิดว่าย่างเบิด เฮ็ดเฮา
ไผก็ ไผก็บ่ขึ้น
บ่แม่นเฮ็ดผู้อื่นเฮ็ดหมู่เฮา คาดว่าหมันอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
หมาน
กระด่างติ่มหลายคักเนาะ
แม่น
นี่เดี๋ยวยายเกด
แม่น
นั่นข้างหลังนั่นดอกงามอยู่ตัวนั้น
เด้อ โอ้
นั่นทางไต่กับแมน มองละยอมแต่ว่าดอกงามพี่น้อง
ปุ้ยมึงในดอก
ดอกหนาดีแห้ง
แม่น ดอกนาขาใหญ่
อืม ดอกหนาขาใหญ่ดี
พี่
ต้นนั้นเป็นเห็ดสุกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลายขาวพี่น้อง เมื่อนั้นบ่ได้เขามาเบิง
บ่
อืมปลายขาวเกือบหลังเขียวพอดีสุกแสบนี่เห็ดแหนมกับแสบรุ่นนี่
โอ้พอดีสูบแสบเด้อนี่ แม่น อุ้ย
แม่นบ่
แม่นอยู่มันของบ่หลาย
เอาเก็บเลย เกิดตามกิ่งตามง่าหน่อยๆล่ะพี่น้องมันเป็นเห็ดฝนห่ำ โดนไอ้ขอนโดนฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่ออกพี่เลย ตามกิ่งหน่อยๆพี่น้องแต่ว่าดอกงามแห้ง
งาม
ใครอยู่บ่ผิดหวังเนาะ
แม่นอยู่
นะยังได้เก็บอยู่พี่น้อง
สิเต็มตาแล้วล่ะ
อืม มองละดอกสองดอกก็ได้เก็บด้วยกับบ่โดนเด้อพี่น้องหมาน ตอนนี้สิเต็มตายายเกตแล้ว ขาดว่าสิหมานสองตาอยู่ดอกพี่น้องมานี่
มันคือเก่าอยู่ดอก มันเป็นเห็ดดอกใหญ่กว่ามื้อนั้น
อืม พูด เอาลุย มาหลุนความหมานนำกันเด้อพี่น้องมานี่ เฮ็ดเกิดบ่แม่นย่ามก็ยังหมานคือเก่า
มันละเนาะ
โอ้
มันหน่อยก็มันหลายเนาะพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้าเก็บเห็ดน้ำยายเกดเด้อ
ถ้าว่าได้มาต้องหมานเนาะ
แม่น
ถ้าบ่เกิดอีหลีก็หมานคือเก่าเด้อพี่น้องหมานเฮ็ดแห้ง
มันเห็ดกระด้าง
อืม บ่เมื่อเป่าถ้าได้มาบ่มีเฮ็ดอ่อนเก่าเฮ็ดกระด้างล่ะพุ่นยายเกด
เต็มมีแต่เห็ดยังวะ
เออเป็นขาวๆอยู่แต่ดอกงามๆพี่น้องพุ่น
ดอกงามอยู่
ดอกหนาดีเนาะ
แม่น
แต่ว่าเกิดบ่โอบค้อนคือหน้าหนาว บ่โอบกระทางตอนหน้าได้เก็บเรื่อยอยู่
เราจะได้เก็บเรื่อย
พี่พี่น้องเอาให้เก็บขามมาก่อนเอา
อ๋อ
เขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่ เฮ็ดพี่
บ้ารุ่นนี้เนาะ โอ้
เต็มที่ที่ละนี่
แกงนั่นนี่
อืมเฮ็ดแกงใหญ่เต็มที โอ้นี่ดอกนึง ดีดีแห้ง
<laughs>
ดีปานเฮ็ดดิน
นี่ นี่แต่เห็ดตัน สีขาวเนาะตันนี่
อืม พูดพี่น้องพูด
เดี๋ยวเด้อ
เอาลุย
บุ้ยดอกแม่
ดอกพอดีแกงละพี่น้อง เอาบ่ผิดหวังพี่น้องเดินทางมานี่ตอนนี้สิเต็มตายายเกตแล้ว เป็นเห็ดดอกงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องพุ่น ไปลงทางพุ่น รวมเดินทางพาขุนเขาหนาแหลงน้ำกันเด้อพี่น้อง
ขึ้นนี่เลยเนาะ
ขึ้นนี่ละตัดขึ้นหลังนี่ละ เดินทางน้ำกันยาวๆพี่น้อง หลุนน้ำกันสิได้สิมัน สิเต็มสองตาหรือว่าอาจสิได้แพ็กถุง ก็บ่แน่ล่ะพี่น้องรุ่นช็อตต่อช็อต พาพี่พาน้องเลาะพื้นเขาหนาแหลงพี่น้องที่ระยอมพี่น้องแต่ว่าดอกงาม หยาบแน่เด้อพี่น้องไอ เฮ็ดหนานี่ สิบ่คือเฮ็ดหนาวปานใด
ดึงยินหัวสั่นบ่
เออ
โอ้ยงามอีหลี
แต่ว่าดอกงามแฮงเนาะ
อืม แม่นเบิดสิ
ทั้งเงาพัดบ่มีเนาะ
บ่บ่พี่หนาคือ
อืม เอาตัวนี้เป็นเห็ดซุปบะเจเกต
ไปเบิ่ง
ซุปได้แกงได้
แกงได้ซุปได้
อ่าแกงได้ซุปได้พี่น้อง
หั่น หน่อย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 แกงใส่แหนงหน่อไม้ปาติโถ
อืม แต่เบิดเท่านั้น
เอาพริกไหม้ลอยแน่เนาะ
อืม
ว่าเบาเลย
แต่ว่ารุ่นนี้ซุปแสบเลยนี่
แม่น หิวเขาว่าเบาขึ้นนะจ๊ะ
ว่า ว่าหาแต่แนวกินเนาะแสดงว่าพากันหิวเขาที่นี่
หาขึ้นไปกินล้างผู้พุ่นละ
เอาเล่มไปเรื่อยกับสิหล่นตาแหละเด้อพี่น้องตอนนี้พูนหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
นั่น
กีไม่ก็มีพี่น้อง
ตัวตัวฮอตจงไหวมือนั่นเลยเนาะ
อืม พูดรอบ เงาค้อนพุ่น
อืม
แม่นเฮ็ดได้ผุนนอกขาวๆผม
แม่นแม่น
เอาตรงแนมตามดินน้ำเด้อพี่น้องตามกิ่งหน่อยๆอยู่ตามดิน
หนานั่นบ่แน่เห็นว่ามันเถาเต็ม
อืม เกิดดีกว่าค้อนใหญ่อีกเนาะ
แม่นจ้ะ
ค้อนใหญ่บ่หลายเก็บใส่เกต
อืม
หนาหนาวมันสิเกิดหลายค้อนใหญ่
แม่นแม่น
เนาะ
พี่
หาตามงานหน่อยๆพี่น้องนั่นดอกงามดีอยู่
งาม
ถ้าไปยางหาโอบค้อนบ่มีเด้อพี่น้อง
บ่บ่บ่นาเฮ็ดนานี่บ่แม่นคือกัน
เฮ็ดนานี่ มันสิบ่คือเฮ็ดหนาหนาว
หนาหนาวเพิ่นบ่แนมได้แบบ
อืมหนาหนาวตามกิ่งตามงานนี่บ่ค่อยสนดอกพี่น้องสนแต่ค้อนใหญ่
<laughs> เล่นก้อนใหญ่อย่างเดียว
เออ เอา
นะจะน้อยก็ได้เปลี่ยนตาหรอกพญาเหลี่ยม
เก็บทีละดอกสองดอกเก็บบ่เศร้าพี่น้องท่านโดนยังสิเต็มตายายเกตแล้วตอนนี้ นี่ฟังนี่ก็มี แข็งบ่
เออ
ยาวๆเลยเนาะ <laughs> โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ขึ้นข้างคือสิขึ้นไปมันคือสูงคักแต่เนาะ พูดยายเกียรติยาวๆขึ้นหอดละ
ฮอดแล้วละฮอด
เอา ปีนปลายสูงสั้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้เฮ้ยกว่าจะเกิดมาหอดพี่น้อง หายใจทั้งปากเลย ฮะจุดหมายเราเดินทางประยุทธ์กับหอดคือเก่าละพี่น้อง ทางนี้จงไว้ก็ยังเนาะ
ยัง
อุ้ยดอกงามแม่งพี่น้อง
ดอกหมูกแห้งยังวะ
เอาตาวางเลยล่ะ
ตาที่สองเด้อนี่
อืมตาแหลกแพ็คไปแล้วเด้อพี่น้อง แพ็คใส่เปสะพายไปแล้ว ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมานี่หลุดน้ำกันตาที่สองน้ำยายเกดเก็บใส่ไม้นี่ล่ะพี่น้อง
คันพ่อยังสิก็เป็นตะคืออยู่เนาะ
เออ แตกไม้ก็มีเนาะจักแม่นจังไดนี่พี่น้องแตกไม้
แม่น แต่ แต่สิคือสิเหี่ยวไปเลย
อืม จักสิยั่งบ่ยั่งเนาะ ฮะ สิงามๆก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้หมานกว่ามื้อนั้นอยู่เนาะ
ใกล้อยู่ แม่นมันมันเห็ดดอกไงเด้
มันเป็นเห็ดดอกใหญ่พี่น้อง มื้อนั้นเป็นจีนน้อยๆเอานี่จีนงามแห้ง
บ่ บ่เก็บก็บ่ได้เด้มื้อนั้น
มันนี่มาได้เด้
แม่น
<coughs> เอา มีปลาป่นทั้งเห็ดแกงเห็ดซุปแล้วพี่น้องมื้อนี้ แต่ตัวนี้เห็ดแกง
เห็ดแกง
หลุนน้ำกันจนหอดท้ายคลิปพี่น้องสิได้สิหมานทำใดขาดว่าเป็นตะหมานอยู่ดอกมื้อนี้ ตัดใส่ขอนที่จงไว้ยั่งถูกขอนอยู่
ยังเบิดอยู่ เบิด
ฮะรอหลุนน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง สายๆมาห่อนอบเอาคักเด้อพี่น้องบนเขา ตอน ยามมื้อเช้ายามคืนหนาวจนนอนบ่ได้เนาะ
ขาคนอยู่นี่มั้ง
มาเบิ่งขอนใหญ่บ่ออกออกตามงาพี่น้องนะ
ออกก็ออกงาเดียวเนาะ
อืม ออกงาหน่อยๆแต่ว่าดอกงามอยู่ จักสีละเห็ดโดนฝน
แม่น
สิบ่คือเห็ดหมอกพี่ยายเกด
ใช่
เนาะเก็บอย่างเดียวหมดนี่ ว่ายางประมาณมันสองตา มันไปแหละตาหนึ่ง อ่ะตัวนี้เป็นหมักเดือยไก่เด้อพี่น้องนี่ เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง เวลาสุกรสชาติกับสีไข่ละมุดล่ะพี่น้องรสชาติหวานๆไข่ละมุด ตอนดอกไอ้ ลูกที่แก่จัดๆนำไปกินเมียงเมียงคาแซ่บๆพี่น้องนี่ เอามันบ่ทันใหญ่ พ่ออยู่บ่
หางสอง
ฮะเริ่มลอยล้อแล้วเด้อพี่น้องรอจนทั่วหลังเขาล่ะ ตอนนี้พากัน หาโค้งกลับล่ะพี่น้อง อืม
โอ้ย
ถ้าบ่มีฝนตกมาคือที่บ่เกิดดอกน้องบัดนี้
บ่บ่บ่
อืมเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง
เข้าเกิดในท้อน
ก็ได้พักแม่บ่
<laughs> กระดอกงามยังมันหังบ่หลาย
ดอกงามอยู่มันเกิดบ่หลาย อ่ะหลุดน้ำกันพี่น้องเส้นทางการเดินทางกลับ เถื่อฟุกเถื่อหมาน ถ้าบ่หมานก็คือสิหมานซ้ำได้ล่ะพี่น้องหมานไปตาหนึ่ง ตาที่สองกับท่านใดเลยตอนนี้ เฮ็ดออกอยู่โซนเดียวเนาะ ขาวๆในขอนแมนเฮ็ดบ่เนาะพี่น้อง จากหลังขอนขาวๆแมนบ่ ฮะลงไปเบิ่งอยู่ตอนละพี่น้อง
แม่มา
อืมแต่เกิดบ่หลายเนาะ
แมน นะบ่หลายก็พอ
ที่เกิดป้าปานปลายจังสิล่ะพี่น้องเฮ็ดโดนน้ำฝน
พอได้ตื่นกัน
โดนน้ำฝนแล้วก็แดดปานนี้มันก็เลยเกิดบ่หลายปานใดนี่ดอกนึง ใส่ค้อนใหม่ตัวนี้
ไหน
พี่พี่
โอ้
หมอน่ะเออนั่นแหละ
โอ้ เฮ็ดเป็นอย่างดี
นี่สังเกตรอบก่อนมันเกิดมามันก็แห้งไปเลยนี่
เออ รอบนี้คือกันน่ะ
อืมนี่ก็แห้งไปเลยหลังเขียว <coughs> เนาะเก็บไปไว้สุกก็ได้หลังเขียวก็ได้ ฝนตกแล้วมันก็แดดแห้งพี่น้อง
โอ้ยแห้งอีหลียามมันคืนมันเย็นเนาะ
อืม อู้ดอก
โอบขอนให้แน่ก็บ่
อืม โอ้ จักดอก อืมดอกงามอยู่หักสิแห้งไปเลยเนาะ
แม่นนี่
นี่เบื้องลักษณะพี่น้องนี่
มันมันบ้านนี่
มันเป็นเห็ดปลายขาวเด้อพี่น้องแต่
เออมันบ้านไอ้นี่เด้
อืม เราท่านได้เฒ่า
บ่
เพียงแต่โดนแดดแล้วก็แห้งไป
นะเก็บรวมกันไปเลยพอได้อีกตา
อืม
ตานี่สารพัดเห็ด
ย่ำไปแช่น้ำย่ำไปต้ม มันสิบอกแข็งแห้งเด้อพี่น้องนี่
บ่แล้วเป็นเห็ดปลายขาวเด้น
อืมเป็นเห็ดปลายขาวตากแห้งละพี่น้อง ตากโดยธรรมศาสตร์ ข้างปลายบ่มีเนาะ
จ้ะ
เกิดมาเจออยู่ปลายอีกพี่น้องงามอยู่
อืม ก็ก็สิแห้งไปเลยเด้นี่คันเฮาบ่มาเก็บ
อืม ถ้าเขาบอกมาเก็บก็แห้งไปเลย
เอาตานี่ร่วม
ซุปแซ่บคือกันละพี่น้องเฮ็ดรุ่นนี้ ตานี่เน้นเฮ็ดซุปเนาะ
แมน ทั้งซุปทั้งแกง
อืมทั้งซุปทั้งแกงปลาปนกัน
ว่าจะเอาสองตาค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย
อืมถ้าคือมื้อเช้าได้อีหลีสองตา
เออ ไปหอดบักไก่บ่มีเนาะ
อืม
ลบมาซื่อๆฮะ
ส่วนฟังอีกฝั่งหนึ่งเกิดพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งบ่เกิดคิดว่าแม่นได้ผล
แม่นบ่
อืม
คือตาดี
เฮ็ดกระด่างบ่ตัวละ
อ่อน ออกบ่หลาย
เริ่มเล่มกลับเด้อพี่น้องบ้านนี้ ไปจนเบิดเหม่อคือบังไฟนี่ล่ะพี่น้อง ก็โค้งกลับที่นี่หันเบิ่งค้อนค้อนใหญ่ต่อหนาเห็นบ่
เออ
นะ ค้อนตีเกิงเดิงอยู่นะ ถ้าเกิดก็สิเกิดทั้งปลายพุ่นล่ะ เฮ็ดน้ำฝนบ่ค่อยเกิดน้ำค้อนใหญ่ดอกที่เกิดน้ำปลายน้ำกิ่งหน่อยๆ หลายเติบตัวน้อยยายเกต
หลาย ได้แกงหนึ่งหมดที่นี่
อู้ยางงามอยู่พี่น้องพุ่นคือสิลงไปน้ำยายเกตได้บัดนี้ นี่นี่พี่น้องนะเป็นเฮ็ดแกงแล้วนะ
ตัวพี่เก็บเลยเด้อ
อือยังอ่อนอยู่เนาะ
อ่อนอยู่
อือเอาแต่เงาผลมากก็ได้
โอ้ยเฮ็ดจังไดเขาเป็นแนวนี้เนาะ คันเขาบ่มามื้ออื่นแห้งได้นี่
เฮ็ด อืมมันแดดแห้งเด้เกิดมาแล้วก็โดนแดด เนาะสูบได้อยู่แม่นบ่
ได้
เป็นเฮ็ดสูบแล้วพี่น้อง ที่จริงถ้าเป็นหนาหนาวสิเป็นเฮ็ดแกงอยู่เด้อพี่น้องนี่
แมน
แต่ว่าหนานี้มันโดนแดดแล้วมันเริ่มแข็ง
แดดก็แดดโพดเนาะ
อืม ถ้าภาษาบ้านเฮาเพิ่นเกินว่าแก่แดดนั่นล่ะ บ่แม่นแก่โดยอายุพี่น้องแก่แดด เอาสิ ดอกงามๆอุ้ยถ้าเป็นหน้าหนาวยางงามเลยนี่
โอ้ยางงามแล้วเนาะ
อืม หางเขียวเนาะ
บางเขียว
หลุนพอดีสุบแล้วพี่น้องนี่
หมดมันได้ไปโผล่เถอะเอาไป
อืม แต่ว่าที่เห็นขาวๆตรงนี้เป็นเห็ดกระด่างเด้อพี่น้อง
เฮ็ดกระด้างมัน
อืมที่เลือกเอาแต่ดอกบกกระด่าง ถ้ากระด่างดอกใหญ่ก็เอาอยู่นี่ดอกหน่อยแห้ง เลือกเอาแต่ดอก เห็ดใหม่นี่ก็ใหม่แม่นบ่
แมน
นี่เห็ดใหม่คือกันนี่
โอ้ หมดได้ไปหลายเถอะ
มากินเนี่ยมันหวาน
นี่อีก
อ้าวนี่ก็เห็ดใหม่นี่
อีกดอกหนึ่ง
เอาให้พี่น้อง
โอ้ อีก
แดดจนผ่าเนาะ
เออ
ดอกบางหันมันกระด้างทิ้งยายเกดบ่มีไผเห็นมัน
โอ้เสียดายเนาะ
พี่เต็มอยู่พี่ มันเป็นขอนหล่มใหม่เนาะคนบ่ค่อยสังเกต
แม่นคนเลยบ่สน
ดอกนี้งามอยู่ตัวละนี่ เห็ดใหม่ตัวนี้ หลังเขียวล่ะพี่น้องนี่หลังเขียวปลายขาวพอดีสุก เดินทางกลับเนาะ
เออลงนี่บ่
ช่วงนี้ล่ะ
รับแล้วเมื่อยเลย
ฮะก็คือซีเมนเบิร์ดมันล่ะพี่น้อง หลังจากนี้ซีเมนเดินทางลงเขากลับไปหารถกลับบ้านล่ะพี่น้อง สรุปเฮ็ดรอบนี้กับสิบ่ปานใดเด้อพี่น้องหมานอยู่บ่เต็มสองตา เอาคอยไปเบิ่งยอดเฮ็ดที่ใดที่หมานพุ่นล่ะพี่น้อง จุดหมายเก่าพุ่นล่ะ อากาศมันก็เริ่มร้อนของเดือนกุมภาสิมาร้อนแล้วเนาะ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็เป็นเดือนกุมภาแหละพี่น้องเข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว อุณหภูมิก็เริ่มเปลี่ยนจากหนาวเริ่มเป็นร้อนอบอ้าวพี่น้องตอนนี้ อ่ะเบิ่งยอดเฮ็ดที่ใดที่หมานพี่น้องยอดเฮ็ดที่ใดที่หมาน ผลงานการเดินทางของวันที่สิบเก้ามกราคมปีหกหกพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่ ส่วนตัวนี้หลักๆก็สิเป็นเฮ็ดแกงเด้อพี่น้องข้างล่าง เป็นเฮ็ดแกงเฮ็ดซุปปนกันเฮ็ดซุปมีนิดหน่อยล่ะพี่น้อง เฮ็ดแกงเก็บส่วงเสาล่ะ ตัวนี้ก็สิมีเฮ็ดแกงปลาปน
กับเห็ดหลังเขียว
กับเห็ดลังเขียวเห็ดซุปล่ะพี่น้อง พอดีซุปแซ่บมันล่ะพี่น้อง เอาก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องหมานบ่หลายปานใดพี่น้องบ่คือฤดูกาลของมัน ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเห็ดนอกฤดูกาลจริงๆแล้ว จนสิสิ้นเดือนมกราคมพี่น้องปกติแล้วมันก็บ่มีเห็ดถ้าเป็นทุกปีปีนี้มันมีฝนตกมากก็เลยมีเห็ดเกิด เกิดบ่หลายปานใดก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง อ๋อสำหรับคลิปเสาร์วันที่สิบเก้ามกราคมปีหกหกพี่น้องก็คือสิแม่นสิ้นสุดการเดินทางเด้อพี่น้องหลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านละบัดนี้ จังคอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ สำหรับเฮ็ดนี่ก็คือสิแม่น มาอีกอยู่บ่
หึ
<laughs> คือสิบ่ได้มาดอกเด้อพี่น้อง
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
อืมแม่นมาตามก็ได้ป้าปลายนิดหน่อยล่ะพี่น้องยกเว้นแต่ว่าสิมีฝนตกลงมา
มึง
อุณหภูมิเปลี่ยนเฮ็ดเกิดหลายๆพุ่นล่ะพี่น้องค่อยสิมา จังค่อยรอลุ้นน้ำกันใหม่พี่น้อง ลุ้นน้ำกันมื้ออื่นว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใด เอายายเกดกลับบ้านเฮา
สวัสดีค่ะเราหลุนน้ำยายเกดไหมเด้อจ้ามื้ออื่นว่าสิไป ป่าใดหากินแนวใดก็จังคอยติดตามน้ำกันจ้า
อ่าคอยรอลุ้นน้ำกันพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง เห็นมะกอกก็อยากตำกุ้งเด้บาดนี้มันหิวเขาบ่ยายเกด
<laughs> คืออยู่
ตำใส่กุ้งไอ้ฝอยเนาะ
เที่ยงพอดี
เอากลับบ้านพี่น้องบาดนี้ สวัสดีครับ